สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็นำงานที่สวยมาให้ชมอีกแล้วนะคะ เป็นงานสีตะกอทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ เป็นสีงาช้างบนท้องผ้าก็จะมีหลากหลายสีเช่นกันนะคะ สวยแล้วก็มีมิติข้างในลายลีลาวดีนั้นทอยากมากค่ะ ลายลีลาวดีก็จะเป็นเอกลักษณ์ทางอำเภอชุมพลบุรีนะคะ ที่ทอลายนี้และทอได้สวยด้วย ใช้ไหมบ้านทางพุ่งนะคะ และก็เป็นไหมที่เลี้ยงเองด้วย ขนาดของงานนั้น 1 คูณ 2 เมตร ทอแน่นแล้วก็มีน้ำหนักมากๆค่ะสำหรับชิ้นงานนี้นะคะ วันนี้สายได้รับ 1 ชิ้นให้พรีเซนต์ขายนะคะ ก็ถือว่าช่วยแม่ค้าราคานั้น 4,850 บาทนะคะ อาบน้ำยาพร้อมส่งฟรีนะคะ สีงาช้างนั้นเป็นสีที่ย้อมยากมากค่ะ ราคาก็พูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ก็นำมาพรีเซนต์เพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น ทอแน่นทอหนามากๆ ด้วยไหมบ้านทางพุ่งเลี้ยงเองนะคะ ลายลีลาวดี ทอยากอยู่แล้วค่ะ ใช้เวลา แล้วก็ต้องใช้ความสามารถด้วย ต้องไปเรียนมาจึงจะทอได้ เป็นงานที่ทอยากมีหน้านางด้วยนะคะ ทักทายมาสอบถามเพิ่มเติมได้ ขอบคุณสำหรับ FC นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้สายด้วยนะคะ